อ่ะคุณออฟซ่าแอดมินบอกว่าสวัสดีครับ <laughs> มีคำถามอะไรครับถามได้นะครับนี่คือคำพูดของแอดมินนะคะออฟซ่าบอกว่าต้องขอบคุณครูดามากๆนะคะที่ทำคลิปออกมาสอนอย่างละเอียดเข้าใจง่ายจนทำให้สามารถไปเรียกร้องให้ตัวเองได้เป็นที่น่าพอใจอยากมารีวิวให้ฟังค่ะเรียกได้เพราะคลิปครูดาเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขออนุญาตเล่าทิ้งไว้เลยนะคะเพราะจากที่ฟังเคสอื่นๆแล้วและหลายคนใกล้ตัวบอกว่าเรียกไม่ได้แต่เตรียมเอกสารพร้อมเขียนมูลละเมิดตามที่ครูดาสอนเลยได้ค่ะเคสหนูคือรถยนต์7ที่นั่งออกซอยมาและตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เราที่มา ตามเลนปกติคู่กรณีก็รับสารภาพว่าผิดประมาทแต่เพียงฝ่ายเดียวหนูนอนโรงพยาบาล2คืนพักรักษาตัวต่ออีก23วันนะคะแต่โชคดีกระดูกไม่มีหักเลยค่ะนัดแรกที่เรียกประกันคุยเขาต่อรองจากที่เรียกไป 73,000 บอกประกันบอกว่า 20,000 เอาไหม เรียกไป 73,000 ประกันบอกว่า 20,000 เอาไหมหรือ 30,000 จบเอาไหมประกันต่อรองนะคะ หนูบอกว่าไม่เอาค่ะและลงบันทึกประจำวันไว้และประกันบอกจะประสานกับต้นสังกัดให้ใหม่ก็คือเดี๋ยวจะไปขอต้นสังกัดให้ใหม่นะลืมบอกไปเลยค่ะว่ามอเตอร์ไซค์เราเขารับเคลมให้ 6,000 ด้วยนะคะค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถให้อีก 2,400 เพราะพี่ชายไปเดินเรื่องตั้งแต่นอนโรงพยาบาลแล้วค่ะสรุปคุยกับประกันที่โทรมาต่อรองหนูหนูเลยบอกเขาไปว่า 50,000 จบ ถ้าได้ 50,000 หนูจบแล้วประกันก็ตกลงนัดเจอกันวันนี้นัดจ่ายอีก3วันค่ะดีใจมากๆเลยสรุปเคสนี้เขารับผิดชอบนอนโรงพยาบาลได้ 45,851 บาทพรบจ่ายให้ค่ะแล้วก็บวกกับเคลมมอเตอร์ไซค์อีก 6,000 บวกกับค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถอีก 2,400 แล้วก็บวกค่าสินไหมทดแทนให้อีก 50,000 เป็นไงคะหนูไม่มีอะไรหักค่ะเรียกได้เท่านี้ก็ดีใจมากๆแล้วน้องที่ทำงานบอกว่าแฟนเขาขาหักยังเรียกได้แค่ 40,000 เลยขอบคุณความรู้จากครูดามากๆนะคะเห็นไหมเก่งไหม ยินดีกับน้องออฟซ่าด้วยนะคะเราเจ็บแล้วเราต้องไม่เจ็บฟรีนะและเราเป็นฝ่ายถูกด้วยเห็นไหมคะเขาไม่แกว่ง เยอะค่ะที่เจ้าหน้าที่เอ่ยหรือว่าคนอื่นๆเอ่ยบอกว่าเรียกไม่ได้หรอกมีที่ไหนมูลละเมิดเดี๋ยวไปเรื่องมากกับเขาเดี๋ยวเขาไม่จ่าย มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ คุณดามีหน้าที่มาบอกคุณได้แค่นี้จริงๆและยินดีกับออฟซ่านะถือว่าได้เยอะอยู่ออฟซ่าบอกหนูไม่ได้หักอะไรมากแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมีรอยแผลรอยอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ล้มลงมอเตอร์ไซค์ล้มถลายไปกับถนนน่ะเนาะเขามาปาดหน้าอย่างเงี้ยก็เจ็บนั่นแหละพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านมันระบมไง20 กว่าวัน นะคะเห็นไหมคะนี่ก็จะมีเคสแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะนี่น้องเขาส่งรอยช้ำมาให้ดูด้วยนะ เห็นไหมเคสจริงทั้งนั้น แล้วใครบอกว่าเรียกไม่ได้ ใครพูดว่าเรียกไม่ได้ แล้วคนเหล่านี้ทำไมเขาเรียกได้ล่ะ ขอบคุณที่ออกมารีวิวขอบคุณที่ออกมาเป็น กำลังใจให้คนที่เขากำลังทุกข์กำลังท้อเนาะ บางคนเขาไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะพอเขาเรียกไม่ถูกเขาเรียกไม่เป็นเขาเรียกไม่เป็นไม่รู้จะทำไงตั้งหน้าตั้งตาดูคลิปครูดาให้ดี นะคะ แล้วก็เอาประโยชน์ที่ครูดาให้ฟรีๆซึ่งเป็นวิชาของครูบาอาจารย์เนี่ยไปใช้ตั้งใจฟังสักนิดนึง ฟังในส่วนที่เราจะต้องเอาไปใช้ได้จริงเช่นเขียนมูลละเมิดเขียนยังไงทำความเข้าใจเรื่องสิทธิมูลละเมิดของเราก่อนเราได้รับความเสียหายยังไงและ ถ้าเกิดว่าเราเอาเอกสารหลักฐานไปคุยกับประกันแล้วประกันโต้แย้งมาเราจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไรสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่คุณจะต้องเตรียมครูดาตามไปช่วยคุณไม่ได้นะคะ แต่ครูดาทำได้แค่ให้กำลังใจคุณดูดุดุดูโหดโหดดูเป็นคนตรงๆแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ตรงแบบนี้คุณไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เล่าอะไรอ้อมค้อมอยู่เอาชัดๆไปเลยได้ไม่ได้ เรียกยังไงขั้นตอนเป็นแบบไหนครูดาเป็นสไตล์นี้ค่ะ นะ ชอบก็โอเคไม่ชอบปัดผ่าน